ทางปูพื้นไปสู่การปฏิรูปกองทัพเมื่อเราเป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ผมจะเล่าให้พี่น้องฟัง เวลาพูดเรื่องนโยบายปฏิรูปกองทัพพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะถาม เฮ้ย พิจารณ์ คุยเรื่องเศรษฐกิจก่อนได้ไหม ปากท้องมันมีปัญหาเศรษฐกิจมันไม่ดี เรื่องปฏิรูปกองทัพจะไปทะเลาะกับทหารน่ะเอาไว้ทีหลังได้หรือเปล่า ผมจะกราบเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับว่าการปฏิรูปกองทัพ ก็คือแนวทางหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจครับ การปฏิรูปกองทัพก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจในรูปแบบหนึ่ง ประการที่หนึ่งครับ เราจะต้องปฏิรูปกองทัพให้รัฐบาลพลเรือน อยู่เหนือกองทัพจริงๆ เพื่อจะหยุดยั้งวงจรรัฐประหาร ทุกท่านในนี้เชื่อว่าเห็นด้วยครับว่าการรัฐประหารนั้นมันมีแต่การแช่แข็งเศรษฐกิจ ทำให้ประเทศนั้นถอยหลัง ต่างชาติไม่มาลงทุนนักท่องเที่ยวไม่มาขาดความเชื่อมั่นในตลาด ถูกไหมครับ วันนี้แม้ไม่ได้เป็นรัฐบาล พรรคประชาชนเดินหน้าเสนอพระ พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมระเบียบบริหารราชการกระทรวงกลาโหมแล้ว เนื้อหาของมันคืออะไรครับ เนื้อหาของมันคือการไปเปลี่ยนอำนาจของสภากลาโหมในพรบนี้เนี่ยจะมีอยู่หลายมาตราที่พูดถึงสภากลาโหมสภากลาโหมเนี่ยนะฮะ จะมีอำนาจ ที่ รัฐมนตรีแม้เป็นเจ้ากระทรวงเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับงบประมาณเกี่ยวกับการเสนอกฎหมายเกี่ยวกับนโยบายของทหารคุณต้องไปได้รับความเห็นชอบจากสภากลาโหมนี้เสียก่อน ฟังอย่างนี้แล้วตกลงใครเป็นรัฐมนตรีกันแน่พี่น้อง ตกลงใครมีอำนาจในการบริหารกันแน่ เราจึงบอกว่าเพื่อให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพจริงๆ พรรคประชาชนเสนอกฎหมายนี้แล้วเปลี่ยนอำนาจของสภากลาโหมเป็นเพียงแค่สภาที่ให้ ความเห็น ให้ความคิดเห็นต่อรัฐมนตรีและผมยืนยันว่านี่ไม่ใช่ความคิดสุดโต่งครับพี่น้อง เพราะย้อนหลังกลับไปก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สภากลาโหมก็มีหน้าที่แบบนี้ แล้วถูกมาถูกเปลี่ยนในรัฐบาล พลเอกเปรมติณสูลานนท์ แก้ไขพระราชบัญญัตินี้เพิ่มอำนาจให้กับสภากลาโหม ดังนั้นพี่น้องครับการปฏิรูปกองทัพเพื่อให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพเนี่ย แน่นอนครับเพื่อหยุดยั้งวงจรรัฐประหารและนั่นคือการ พัฒนาเศรษฐกิจในด้าน อย่างที่สองครับ ยกเลิกเกณฑ์ทหารผมคิดว่าทุกท่านทราบดีนะครับเรายกเลิกเกณฑ์ทหารเพื่อให้เยาวชนคนหนุ่มสาวนั้น มีโอกาสได้ไล่ตามความฝันของเขา ใครอยากไปเรียนได้เรียนไปทำงานไปตั้งตัว ไปสร้างตัวไปสร้างธุรกิจ ทำได้ เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ นั่นสองข้อแล้วนะ ข้อที่สามครับคือการลดจำนวนกำลังพล การลดจำนวนกำลังพลเนี่ยต้องบอกว่า กระทรวงกลาโหมมีงบประมาณอยู่ประมาณ สองแสน ล้านบาทต่อปีโดยประมาณนะครับ